สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับวันนี้ลุงทัศน์พบพี่น้องของเราในงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกแปดนะครับวันนี้ครับผมจะมานำเสนอวิ่งบนตัวเดียวพี่น้องครับ วันนี้จะมาลงวิ่งบนตัวเดียวให้พี่น้องได้รับชมอีกครั้งหนึ่ง ก่อนหน้านี้ผมลงไปแล้วนะครับพี่น้องครับ ผมลงไปแล้วนะ สำหรับเลขวิ่งบนตัวเดียว ซึ่ง ก็คือสูตรนี้นะครับวิ่งบนตัวเดียว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ได้วิ่งแปดนะครับ สูตรนี้ได้วิ่งแปด ออกแปดหกห้า ถ้าใครติดตามจะจำได้นะครับผมลงอยู่ในชุดสามตัวบนเม็ดเดียวก็คือ นี้คือชุดหนึ่งและอีกชุดหนึ่งที่ผมกำลังจะลงก็คือสูตรนี้ เออในแผ่นนี้ครับ ในแผ่นนี้ครับสูตรนี้จะเป็นชุดที่หนึ่งอ่ะ ผมข้ามเอาชุดที่สองมาลงก่อน นี่คือชุดที่หนึ่ง นี่คือชุดที่สอง สามบวกหน่วยที่หนึ่งนะครับ นี่ครับชุดที่หนึ่ง งวดที่ผ่านมาได้วิ่งแปด ออกแปดห้าสอง ขออภัยครับชุดที่หนึ่งได้วิ่ง หก นี่นะครับหมื่นบวกร้อยคูณด้วยสี่ เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม คูณด้วยสี่ หมื่นบวกร้อยบนคูณสี่ เป็นเจ็ดสี่คูณเจ็ดเป็นยี่สิบแปดได้วิ่งแปด ออกแปดห้าสอง และวันนี้ครับผมจะมาลงต่อพี่น้องครับ ผมจะมาลงต่อก็จะเป็นสูตรนี้แล้วทีนี้พี่น้องครับผมจะเอาไปชนแต้มสามตัวบน มีพี่น้องขอมาว่าขอลุงทัศน์ขอแต้มสามตัวบนหน่อยผมคิด ก็เลยจะมาลงต่อถ้าใช้ตัวเดียวไปตัด มันก็จะยังไงอยู่มันจะได้หลายตัว สู้เอาสองตัวซึ่งได้วิ่ง ไปแล้วตัวหนึ่งนะ ก็คือตัวนี้ได้วิ่งห้าไว้แล้ว แล้วมาดูสูตรนี้ที่ผมจะกำลังจะลงต่อถ้าได้สองตัว จะเป็นห้ากับอะไรแล้วไปวิ่งชนแต้มสามตัวบนโอเคนะครับพี่น้องครับอ่ะเดินมายาวและฟังคำเตือนก่อนครับทีนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับพี่น้องครับคลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะ ด้วยความหวังดีจากลุงธัชสูตรเลขพารวยพี่น้องครับ มาครับมาดูสูตรมันครับ มา กาแฟดึกด้วยกันพี่น้องครับผมทำต้นฉบับว่าสามทุ่มกว่า กาแฟร้อนๆสดชื่นมากพี่น้องครับ <coughs> มาดูวิธีทำครับพี่น้องครับสูตรนี้ผมไม่ใช้หมื่นบวกร้อยบนคูณด้วยสี่ อ่ะตั้งเลยครับห้าบวกสามเป็นแปดใส่แปดลงไปคูณด้วยสี่เท่านั้นครับ สี่แปดเป็นสามสิบสองได้วิ่งสองพี่น้องครับ ได้วิ่งสอง เราก็จะนำสองตัวนี้เราคำนวณจากหนึ่งมิถุนาใช้สิบหกมิถุนาพี่น้องครับ เอาสองมาวิ่งในงวดวันที่สิบหกมิถุนาออกห้าศูนย์เจ็ดสามเก้าสอง ของเราได้วิ่งสองถูกนะครับ มาครับมาดูงวดต่อไปครับสิบหกมิถุนาใช้หนึ่งกรกฎาคมครับ ไปเลยสามบวกศูนย์เป็นสามคูณด้วยสี่อีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องนะ สี่คูณสามเป็นสิบสองอ่ะชนกันที่สองวิ่งที่สองสองงวดแล้ว อืม งวดนี้ก็ได้วิ่งสองอีกครับและงวดนั้นออกเลยครับหนึ่งกรกฎาคม เก้าสี่เก้าสองสี่หก วิ่งสองออกสองสี่หกถูกนะครับ มาครับมาดูงวดต่อไปครับผมพาพี่น้องคำนวณหนึ่งกรกฎาคมใช้สิบหกกรกฎาคมกันพี่น้องครับ ผมไม่ใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยบน เอาสี่มาบวกมาคูณครับสองบวกสี่เป็นหก คูณด้วยสี่คงที่นะ สี่คูณหกเป็นยี่สิบสี่งวดนี้ได้วิ่งสี่พี่น้องครับ ผลคูณมาเป็นตัววิ่งทันที บวกร้อย ร้อยกับหมื่นแล้วเอาสี่มาคูณเป็นผลวิ่งวิ่งสี่ นำสี่มาวิ่งสิบหกกรกฎาคมออกสองสี่ห้าสามสองสี่ ออกสองสี่ถูกสี่พี่น้องครับ โอเคนะ มาดูงวดต่อไปพี่น้องครับผมพาคำนวณสิบหกกรกฎาคมมาใช้หนึ่งสิงหานะทีนี้นะ จะเป็นสี่บวกสามเป็นเจ็ดนะครับคูณด้วยสี่ สี่คูณเจ็ดเป็นเท่าไหร่ครับเป็นยี่สิบแปดพี่น้องครับ สี่คูณเจ็ดเป็นยี่สิบแปดผมได้วิ่งแปด และจะนำแปดทีนี้มาวิ่งในงวดวันที่หนึ่งสิงหา ออกอะไรครับออกแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสอง ถูกอีกครับ ออกแปดห้าสอง อ่ะดูต่อเลยครับทีนี้ จะเป็นงวดวันที่หนึ่งสิงหานำมาใช้สิบหกสิงหานะ บวกเลยครับเอาแปดมาบวกกับหลักหมื่น แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า คูณด้วยสี่คงที่ สี่เก้าสามสิบหก งวดนี้ได้วิ่งหกพี่น้องครับ ได้วิ่งหก นี่มันก็คือสูตรนี้ครับที่ได้วิ่งหกพี่น้องครับได้วิ่งหก อืม ออกอะไรครับออกเก้าเก้าสี่แปดหกห้าเราก็ถูกที่วิ่งหกมาครับทีนี้ก็จะมาถึงงวดปัจจุบันพี่น้องครับซึ่งเราจะนำไปใช้จริงอ่ะ ผมขอ กล่าวอีกนิดนึงเพื่อความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ข้อมูลทั้งหมดผมเป็นคนคำนวณคนใช้จริงอยู่ที่พี่น้อง คนใช้จริงอยู่ที่พี่น้อง ถ้าพี่น้องชอบค่อยนำไปใช้นี้คือคำเตือนนะพี่น้องนะ ผมไม่อาจที่จะบอกได้ว่ามันจะมาอย่างที่เราเคยทำย้อนหลังหรือไม่ ข้างหน้าไม่อาจจะบอกได้เพราะฉะนั้นพี่น้องจะนำไปใช้ขอให้คิดรอบคอบเสียก่อนโอเคนะครับพี่น้องครับ มาผมพาคำนวณเลยครับ บวกเลยครับแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดพี่น้องครับใส่เจ็ดลงไปคูณด้วยสี่ สี่คูณเจ็ดเป็นเท่าไหร่ครับสี่เจ็ดยี่สิบแปด โอ้โหพี่น้องครับมันได้วิ่งแปดอีกแล้วอ่ะ มันจะอยู่อีกไหมตัวเก่า มันจะอยู่หลักร้อยอีกสามงวดไหมเนี่ยแปดเนี่ย มันจะมาอีกไหมพี่น้องครับ มันจะอยู่หลักร้อยอีกไหม อ่ะณขณะนี้ผมจะรูดอ่ะเอาสูตรนี้มาให้ดูก่อนนะทีนี้พี่น้องครับ ผมวิ่งบนตัวเดียวเป็นชุดที่สองลงไปแล้ว มาดูครับวิธีทำ สามบวกหน่วยครั้งที่หนึ่งเอาสามมาบวกเก้าเป็นสิบสองได้วิ่งสองเลยสูตรนี้ง่ายๆครับ ได้วิ่งสองออกสามก็สองถูกสอง เอาสามมาบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งสามบวกสามเป็นหกได้วิ่งหกออกสองสี่หก ถูกหก สามบวกศูนย์ได้สามออกเลยครับออกสามสองสี่พี่น้องครับ ถูกสาม สามบวกห้าเป็นแปดได้วิ่งแปดออกแปดห้าสองถูกแปด สามบวกห้าเป็นแปดได้วิ่งแปดออกแปดหกห้า งวดปัจจุบันพี่น้องครับสามบวกสองเป็นห้าได้วิ่งห้า ถ้าห้ามาผมรูดไว้สิบเก้าประตูแล้วแล้วทีนี้ ตัวนี้ก็จะได้ที่วิ่งแปด แต่ผมจะรูดแปดไว้ก่อนแล้วผมจะชนกับตัวเดียวตัวนี้นะ ถ้าแปดของผมมาเดินนะ มันก็จะได้อยู่ที่ศูนย์แปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง หนึ่งแปด แปดสอง แปดสอง สองแปด และแปดสาม สามแปด แปดสี่ สี่แปด แปดห้า ห้าแปด แปดหก หกแปด แปดเจ็ด เจ็ดแปด แล้วก็ แปดแปดและแปดเก้า และก็เก้าแปด อ่า สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดเอ้ามันมาจากไหนเกินมาจากไหนพี่น้องครับ แปดหนึ่งแปดสอง แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปด สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบเก้าโอ้ผมนับยังไงนี่พี่น้องครับครบแล้วครับสิบเก้าตัวเมื่อผมรูดสิบเก้าตัวแล้วถ้ามาชนที่สูตรนี้ครับสูตรนี้ได้วิ่งห้ามันก็จะเป็นที่ตัวไหนครับ แปดห้าห้าแปดพี่น้องครับถ้ามันเดินในสิบกับหน่วยนะ นี่ หรือพี่น้องจะใช้ แปดห้า เอ็กซ์ หรือจะให้ผมเขียนให้ก็ได้อ่ะผมเขียนให้เลยก็ได้ แปดห้าศูนย์ แปดห้าหนึ่ง แปดห้า สอง แปด ห้า สาม แปดห้าสี่ แปด ห้า ห้า แปดห้าหก แปดห้าเจ็ด แปดห้าแปดและ แปด ห้าเก้า สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบแล้วพี่น้องครับ ครบแล้ว อืม ถ้ามันเดินต่อทั้งสองสูตรเราจะถูกที่ชุดนี้แหละครับชุดโต๊ดสิบประตูพี่น้องครับ จะถูกที่ชุดโต๊ดสิบประตูถ้ามันโชคดีถ้ามันอยู่ในสิบกับหน่วยเราจะถูกสองหางนี้ครับ และคลิปต่อไปพี่น้องครับสำคัญมากครับ เพราะอะไรครับ ผมจะเอา แต้มสามตัวบนที่ได้แปดกับห้าแล้ว เรามาดูแต้มสามตัวบนชุดนี้ แล้วที่มันติดแปดกับห้าพี่น้องครับในแต้มสามตัวบนชุดนี้ อ่ะ ผมวางไว้สี่แต้มเท่านั้นครับแต้มสามตัวบน อันนี้พี่น้องขอมาผมจัดให้นะครับพี่น้องขอมา เอฟ ซี ขอมาทั้งที ทำไม่จะไม่ทำให้ผิดหวัง ผมวางแต้มไว้สามสี่แต้มเท่านั้นสำหรับแต้มสามตัวบนงวดนี้ถ้าสูตรเดินต่อ อ่ะมีทีเด็ดแน่นอนครับสถิติเดินดีพี่น้องครับแต่อนาคตจะเป็นยังไงไม่อาจที่จะบอกได้โอเคพี่น้องครับนี่คือคลิปต่อไปที่ผมจะลงอันนี้ผมตัดคิวมาจากวิ่งล่างตัวเดียวจัดให้นะครับ อ่าและคลิปต่อไปจากนั้นก็จะเป็นวิ่งล่างตัวเดียวครับ ที่มันได้สามนะที่มันได้สามงวดที่ผ่านมาโอเคพี่น้องครับ สูตรนี้คงจะเดินทางมาถึงแค่นี้ครับก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์ ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจอย่าลืมพี่น้องครับถูกใจและกำไร ขอกำลังใจก็คือด้วยการกดไลค์ให้ผมหน่อยหรือกดติดตามด้วยขอบพระคุณมากมาครับท้ายสุดสุดท้ายนะครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนขอให้โชคดีทุกคนวันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ